น่าจะไปข้างๆอ่ะพี่ ทำไมไม่บอกเขาเข้าข้างๆไหมข้างๆนู่นไหม มันเทไกลเนี่ยเริ่มเทไกลแล้วเนี่ยไกลออกมาเรื่อยครับ แมคโครมันจะยื้อไม่ถึงอะไร ไหนไหมเริ่มจะยื้อไม่ถึงแล้ว เทไกล พี่ บอกเขาเข้าด้านข้างเด้อ ไกลมันไกล มันจะยื้อไม่ถึงครับเห็นไหมเริ่มจะไม่ถึงแล้ว ถ้าเป็นรถทรายน่าจะให้เข้าด้านข้างครับผม เข้าข้างเข้าข้างบอกเข้าด้านข้าง เออด้านข้างด้านข้าง เออไปเลยไปเลย เอออย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละเห็นไหมแรงไหม โอ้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  แรงจริงๆไว้รถคันนี้ ใครขับวะ
เอ๊ะมีมิกไปแอบนอนอยู่บ้านอีก อ้าวเสียนนท์เบิร์นยางให้ดูหน่อยดิ นี่ครับทีมงานวิ่งไม้ฮะ เสียนนท์นะฮะ ไปยาวไป อัดกองเลยอัดกองเลยซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย โอ้
เออ
เดินหน้าไปเดินหน้าไป
โอ้ย
พอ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 ตรงตรงตรงผู้อัดไปขวาทางนู้นก็ได้
เกือบไปแล้ว
ไปโครมือก่อน เออไอ้ป้าตายเลย เออ ไปอีกเลยอีกเออ นั่นแหละ มองนะ
ฝนตกใหญ่แล้ว เปียกแน่ทีนี้ เปียกแน่ทีนี้
โอ้ฝนตก
เราเปียกฝนกันครับผมสนุกสนาน <laughs> โอ้ คลิปเด็ดก็อยากได้เอาเปียกก็เปียกมันต้องยอมเราอะ เนี่ยดูครับพี่น้องกว่าเราจะได้คลิปครับ
เราจะได้ยีครับเปียกมอดย่อยครับ
มาแล้วครับมาแล้วแต่ยังไงก็ต้องได้เทนะครับต้องเทก่อน เราแหละเปียก อะไรอย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนีอยู่นี่ก่อน มาแล้วครับมาแล้ว ฝนตกเราก็ต้องยืนถ่ายครับ เพราะว่า งานบุญครับ เลยเลยแรงแรงแรง แรงแรงแรง ไอ้น้ำออก ต้องยืนถ่ายทั้งเปียกนี่แหละครับ โอ้คันนี้ทรายสีชมพูเลย โอ้พี่ถ้าเป็นดินเหนียวนี่คือสิมัน เม่บักจวดโอ้ ใส่กี่โมงมาถึงเนี่ย เออ มันแน่ครับงานนี้ ฝนตกขนาดนี้ ขอแค่เลน กล้อง อะ บ่ห่างดอกสงกรานต์ครับคนนี้
เสิร์ฟเสิร์ฟ ผลเอ้ยพอผล
ก็ไปยัง บริการชุ่มฉ่ำครับ <laughs> เหลืออีกเหลืออีกโอ้โหเยอะนะครับหลายคัน
เรียงไปเลยสี่คันเสียบอลเรียงไปเลยสี่คัน
อันนี้ร่มแม่ลูกพี่ไปเอาแม่เขาเอาให้น่ะ
สี่คันตามคันดำนั่นไปเลยครับ
โอ้
ไปลงที่ โรงพักครับ
เขาให้เมียเขา
สี่คันสี่คัน ขอสี่คันครับตามกระบะคันยาวเลย
น้ำเต็มกระบะเลยครับไหลออกไปไป ยิงได้ แรงอยู่แล้วฮีโน่ พอแรงอยู่แล้วครับฮีโน่ครับ กันได้หมดล่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆเขาลงก่อน
ของเขาเนี่ยก็รุ่นกันน้ำ ถ้าลำโพงมันเป็นเสียงแตกๆก็แสดงว่าน้ำถูกลำโพงนะครับก็ดูแค่ภาพเอาก่อน เราถ่ายท่ามกลางบรรยากาศฝนตกเลยครับ
กว่าจะได้แต่ละช็อตครับเปียก
<laughs> เอาจะถือร่มถือร่ม ยิ่งฝนตกแหละ FC ยิ่งชอบดูสลอสลอแจ๋ มานี่เร็วมานี่ <laughs> เอาเดี๋ยวคันสีเขียวเขียวใจเย็งเย็งกอง มอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์ ใจเย็นเย็งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้าง เจ๊แอมก็บุกน้ำลุยไฟครับดู บุกน้ำลุยไฟครับ
ด้วยแคสผมได้ด้วยแคส
<laughs> เอาอะไรนั่นน่ะโอ้ยก็น่ะ
ฮะ
เนียนเนียนเลยนะเนียนเลยนะ <laughs> เนียนเลยนะ <laughs> โอ้
โอ้โห
แจ็คแจ็ค มาคนละที่โอ้โห เบรกทีนึงนี่เบรกกระดกเลยครับ เอ้ยไม่ใช่เบรกทีนึงนี่ท้ายกระดกเลยสุดยอดเบรกอยู่ดีมากครับ
ชีวิตเปียกอะไร
โอ้ดูมาแบบน้ำเลยอ่ะ
เสียอาจารย์ถามแล้วเสียเป็นหนึ่งไหมน่ะ
เชลเจ ไปช่วยพี่ด้วนหน่อยไปเอออดีตไปเรื่ออดีตหน่อยไปเร็วๆเพื่ออะไรไปเรื่ออดีตหน่อย
มีผ้าอยู่ในรถแห่อยู่เอามาชุบหัวว่ะ
เฮ้ยรถ โอ้ใครแถมมันนี้มา อันนี้เทหินครับนานๆจะมีรถหินทีนึงครับ โอ้รถเหมือนกันเนาะ เหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลย โอ้โห โอ้เหยียบซะแบบเอ็นเลยอ่ะ
โอ้มาแล้ว โอ้ยหนาว
อ้าวล้อหมุนอีกแล้วล้อหมุนอีกแล้ว ล้อหมุนเลยอ่ะฝาท้ายมันค้ำครับ อันนี้ก็น่าจะหมุนอีกอ่ะนั่นแต่ออกได้ คือมันหมุนก็คือมันฟรีเลย หมวกก็มีข้อดีนะครับเห็นไหม น้ำไม่โดนไม่ค่อยโดนกระจกครับหมวก อันนี้ก็เด็กก้าครับ น่าจะสงวนศักดิ์นะคันนี้ สมัยแรกๆครับ โอ้ยเนียนเลยนะลูกพี่ เนียนเลยนะ <laughs> บอกจวดมวนอย่างเดียววะ <laughs> เออ
เอายกไปเสียอุ้ยยกไป
เออ
สายผ่านงานไม่ต้องครับ เสือเยอะไปว่าไงเสีย
เออเสร็จแล้ว
โอ้โหตอนนี้ลิงกำลังเล่นน้ำครับ
เดี๋ยวดูอีกคันครับเดี๋ยวถ้าดูคันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทรายอีกคันครับ เราทุ่มเทให้กับพี่น้องเลยนะครับยอมเปียกกันเลยทีเดียว เลย อันนี้รถพี่มิมครับมิมล้อเหล็ก Channel ครับ มันใช่รถพี่มิมหรือเปล่าวะน่ะ น่าจะใช่แหละ กระทะเหล็กครับคันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ